เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้โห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  อะโวคาโด
จอย จอยรถอะมันล้อข้างหน้ามันขับเคลื่อนสองล้อนะมันหมุนซ้ายขวาได้ทั้งสองล้อ มันมีล็อก จอยไปล็อก ออปลดล็อกแล้ว ออปลดล็อก
ไม่ได้
ใช่ เออตรงนี้มีคนเดิน
วิถี วิถีแม่นออก
เออ ขับช้าๆสิคนมันเยอะ
เหมือนเห็นคนฝรั่ง อะไรอะไร
อะไรอ่ะ
ได้ไหม
คือมันทำไม่เป็นไงจอยมันก็เลยไปช่วยจอยไม่ได้อ่ะ ให้เราอ่ะทำ
นี่มันอยู่เฉยๆมันไม่ร้องเลยนะ
เออไม่ควรไม่เอา ทำไมหนูทำคิ้วขมวดงั้นนะลูก นะทำไมหนูคิ้วขมวดนะทำไม นะ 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 นะเอ้ย ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว ได้ยัง
ค่อยๆนะเดี๋ยวลูกหล่นลงมานะ
อ่าได้แล้ว
โอ้โห
เอาออก
อะไร เอารับจบ
ล็อกยังไงจอย ลงไหม
วางลงปั๊บ
ล็อกแล้วใช่ไหมอ่ะ first time พาหลานเที่ยว
แล้วของเอาโทรศัพท์ตัวเองไว้ไหน
อย่างนี้เขาเรียกว่าโตมากับการ อะไรนะฝึกมาแล้ว เหมือนที่บ้านเราเลย แล้วใครซื้ออ่ะ เออฉันก็ว่าน่าจะเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยไม่ใช่แค่เรา ป้ายก ป้ายก
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
แนนนี่แนนนี่ หรือว่าพี่เลี้ยง ส้มปลากระพงหม้อไฟ
เส้นเย็น
เราจะกินกัน คุณน้ำมันงา
อ๋อ
เสียเลย
อะไรนะเขาไม่ให้เด็ก
ไม่ให้เด็กส่งต่อ เอามาอุ้มเลยมาอุ้มมาอุ้ม
เดี๋ยวนะถือว่าไม่ให้เด็กส่งต่อเดี๋ยวจะหล่น
เลยเดี๋ยว แต่ให้แต่ แค่นี้
ต่างคนต่างตื่นเต้นไม่มีใครรับเลย
ให้แต่ให้แต่อะไรอะไร
จ้าเอ๋ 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 พุงออก เอาแต่งตัวให้หลานด้วยพุงออก
ที่แบบว่าไม่ใช่ แม่แม่
จ๊ะเอ๋
ลุงแดงลุงแดงพาหลานอะไรนะปีนต้นไม้ใช่ไหมเดี๋ยวเลี้ยงเจนนิสนะ
เข็นไหมล่ะ
โอเค
แกจะกินข้าวได้ใช่ไหมใส่เดี๋ยวเอาไปใส่รถเข็น
ไม่เห็นนะ
ไปใส่รถเข็นเดี๋ยวรอให้เขาเลอแป๊บ
ไม่ใส่รถ
ตีข้างหลัง
อะไรอะไร อะไรเลย
ให้จัดนะ
อ่ะ คุยกับป้าสิเออคุยกับป้า
ไม่เอา
เอ้ย คุยกับป้า ปกติคุยกับใครคุยกับยาย แม่ ส่วนไข่เค็ม
จอยจอย
เป็นดาว
อะไรมากินข้าวแต่น้อยคืออะไร
เมย์ไม่ค่อยกินข้าวไงเมย์
10 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เออยัง
ถ้าเลยเดี๋ยวทุกคนก็จะรู้
อันนั้นเลยนะ แรงนิดเดียวเอง
อันนี้รสชาติมันจางๆ ไม่ได้ชิมเผ็ด
ได้ไหมงั้นจับ
ไม่ยาก
โอ้ค่ะดูได้สวย
เดี๋ยวแดงนะ
ไม่แบ่งแล้วไม่มีใครกินแล้ว
นี
แดงแดง่ แดงคือไม่อาย
กินด้วยกันไหม
อ่า
เอาเลยกินเลย
พี่แดงเหมือน ไหนวะ ฉันขอ
อุ้ยเขามีอะไรด้วยห่านหรืออะไรห่านหรือเป็ดอะไร เอาค่ะ
ไม่เอา
ดิว
อย่างเงี้ยสี่อัน นี่จริงมีสี่นี่ เดินให้เดินให้
It's okay ป้าจะทำเร็วๆ
สี่ สี่ห้าที่ สี่ห้าที่
สาม มันมีผงติดอ่ะใส่ได้
สี่
สี่แล้วค่ะ
เพื่อสายตาต้อง
ลุงตีกัน แล้วก่อนแล้วก่อน ทำ
นะฮะปิดฝาให้ทีฮะ ยาทาง ถึงสิ ย่า
เคลียร์แล้วนั่งใช่ไหม
ย่า
ไม่ละลาย ไม่
มีเด็กคุยค่ะ
มองใหญ่เลย
อือฮึ
ทำไมอ่ะ
อือแล้วอือ
ทำไมหิวเร็วจังเลยอ่ะ
เมื่อกี้กินไปนิดเดียวเอง
สองออน ดอกไม้กินได้ไหมคะ
แต่นี่
ไม่ได้มันเหม็นเขียว
อ๋อแต่ไม่หาคือให้กินได้ให้
ใช่
จริง
เป็นโจทย์ที่ยากยาก บอกให้เพื่อนไปทำหน้า
ทิปน้ำแข็งเพิ่มเป็น3แก้วนะทิป
หรือเขาขุดหน้าดินค่ะ
อืม
แต่ทำใช่ไหม
เพราะว่า เพราะเห็ดเนี่ยกินแต่
เรียกอะไรคอดัก
ฮะ
เป็ดคอดักเหรอ
พอจ้ะ
เป็ดตัวเล็กๆอ่ะ หางงอนๆ เอาออกสิเขาไม่ได้ว่าเธอเขาว่าแก้ว นี่ก็ว่าแก้วแล้วเธอ
เห็ดอันที่
ไปหน่อย
คุยกับใครไม่ได้คุยกับออหรอ ว่าไม่
กาแฟ
นั่นไงดักไอ้พวกดักมาแล้ว กลับไป ตังเอามาขยับมานี่ แอคชั่นไม่รู้ทักมาแน่ แอปมาแอป ตังมานี่มา เราใส่ลูกพ่อ
ชอบ
นะ ดีใจไหมได้มาเที่ยว ดีใจไหมครับ ดีใจใช่ไหมล่ะ อยากออกมาเที่ยวบ่อยๆใช่ไหมล่ะ นะ อยากมาเที่ยวบ่อยๆไหม เดี๋ยวจะได้พามาทุกวันเลยดีไหม
อยากไปไหนล่ะเลี้ยงหลานแบบทีนี้
ไม่เปลี่ยนเพิดเหรอทำไมดู
เอาเจนิส
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนพอดไหม ปกติแม่เธอเปลี่ยนใช่ไหมแต่ละบ้าน
ทำเงิน
เธอเปลี่ยนเพื่อนกันกลางอีกเลย แล้วได้
ก็เลยว่าอุ๊ย
ไม่เอาแล้วไม่มีใครกินแล้ว
ไฟแดง
อ่าอ่าฮ่า อ่าฮ่า
หมูกระทะไฟลุกเลยใช้ได้ใช้ได้
เป็นไรนั่น
ใช้ได้
เป็นไรนั่นนั่น
กินได้แล้วมั้ง
ทำไมแรงขนาดนี้
จอย
ทำไมแผนแรงขนาดนี้ ไม่แน่แน่เป็นแผนที่แม่ซื้อให้อ่ะ
ไปเนาะ
ลมมันมาทางโน้นอ่ะ
มาตามปัดลม
อิ่มแล้วเนี่ย
อิ่มแล้วหมอปะ เดี๋ยวกินวุ้นเส้นไปต่อสอง
เนี่ยก็จ่าขายแต่วุ้นเส้น
ไม่ใช่เนี่ย
อ๋อแต่ไม่ใช่อันที่พี่แดงพูดถึงใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
เออน้องหูแล้ว